มา วันนี้จะมาสอนวิธีผ่าขนุนแบบง่ายๆ มา อันดับแรกเราก็ผ่าอย่างนี้ แล้วกรีดลงอย่างนี้ แล้วก็แทงเข้าไป แทงเข้าไป กรีดมาฝั่งนี้ ง้าออก พอง้าออกเสร็จ มีดเราเนี่ย เราก็ค่อยเอาออก เอาออก แทงนิดนึง นี่ ไม่ให้ยวงมันฉีก นี่ มาคว้าน อันนี้มีดคว้าน
นายมีขวาน
อันนี้มาคว้าน เฮาก็สิเอาขวัญมันนี่ออกก่อน แล้วค่อยคว้านออก อันนี้บ่ต้องเสียดายมัน ให้มันเข้าถึงเนื้อมันจักหน่อย เพราะว่าจะได้มันก็กินบ่ได้อยู่ดี เอาแบบช้าๆ ค่อยคว้านไป ยวงมัน ยวงกำลังสวย เป็นเนื้อสุก มา นี่ ค่อยคว้านไปทีละนิด อันนี้บ่ต้องเสียดายมันเด้อ จั่งใดมันก็กินบ่ได้ คว้านแบบช้าๆ สวยบ่ งาม ดูรอบตลาด อันนี้ตลาดศรีเมือง ตลาดศรีเมืองนะพี่น้อง กลางคืน ตลาดกลางคืน มาผ่าอีก นี่ ผ่าแบบช้าๆ จะได้รู้วิธีผ่าขนุนแบบง่ายๆ อันดับแรกเราก็กรีดลงไปอย่างนี้ แทงเข้าไป กรีดมาฝั่งนี้ อันนี้เนื้อห่าม อันนี้เนื้อห่าม ลูกอย่างนี้ยวงใหญ่นะ ลูกอย่างนี้ยวงใหญ่ ลูกปูด้วยเบี้ยนี่ยวงใหญ่ แบบช้าๆ กรีดมาฝั่งนี้ นี่กรีดฝั่งนี้ กรีดฝั่งนี้ จะแทงลงไป ง้าออก ມາຄວນອີກທີໜຶ່ງ ຄວນຫົວອອກກ່ອນ ค่อยควน ง่ายๆ ถ้าคนบ่เป็นก็สิยากแหน่จักหน่อย สวยบ่?
การตัดสินใจที่สำคัญที่สุด คือการ
อันนี้คือมีดขว้าน มีดธรรมดาแล้วเฮามาเบ็ดเอาเอง มันงอ ให้มันถึงเนื้อจักหน่อย บ่ต้องไปเสียดายมัน สวย คลิปนี้จบส่ำนี้แหละ คลิปหน้าพ้อกันใหม่